ครับเด้อพี่น้องมาเนี่ย สวัสดีครับ พาพี่น้องกินนึ่งปลาไหลครับ มื้อนี้ครับ นึ่งปลาไหลครับ แซ่บๆ ครับ เบิ่งดูครับ เป็นจั่งใดครับ นึ่งปลาไหล อาหารแบบนี้หากินยากครับ สิพาแซ่บครับ เบิ่งเด้อครับ
เอาคำนี้เลยนะ
แซ่บครับ นึ่งปลาไหล เป็นยังไงครับ อาหารแบบนี้หากินยาก ส่วนมากมีแต่ต้มกับอ่อมกับผัดนะครับ อันนี้นึ่งครับ นึ่งปลาไหลครับ บ่กินก้าง กินแต่เนื้อครับ แจ่วซื้อถุงละ 10 บาท สุดยอดเลยครับ นึ่งปลาไหล เบิ่งครับ ท่อนหางครับ สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ มาแล้วครับเด้อพี่น้องเด้อ ครับ